ครับสวัสดีเพื่อนๆที่รักไก่ชนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาทำล็อกผสมนะครับ ล็อกผสม จำนวนสิบล็อกนะครับ พอดีมีล็อกเก่าทำจากไม้ ก็เลยรื้อออก นี่ครับโครงเก่า รื้อออกครับมีล็อกเก่าอยู่ เลยต่อเติม ทำล็อก สิบล็อกครับ ใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้ว กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตรนะครับ สิบล็อกครับสูง สองร้อยสี่สิบ เซนนะครับ หลังคา หลังคานี้ใช้ สามเมตรนะครับสามเมตรสิบห้าเซนนะครับ หลังคานี้ สามเมตรสิบห้าเซน ล็อกผสมครับ จะ ผสมไก่ไซง่อนเวียดนามนะครับผม พอดีมีไก่ไซง่อนเวียดนามหลายตัวนะครับ นำเข้าจากประเทศเวียดนามเมืองยาจาง ก็เลยทำล็อกผสม สิบล็อกครับผม สิบล็อกนี้ จะใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ล็อกผสมไก่ไซง่อนเวียดนาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะ ถ่าย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไซง่อนเวียดนามให้ชมครับ ขอบคุณครับ